Silhouette แบรนด์แฟชั่น ดี เอ็น เอ สัญชาติไทย ฉลองครบ สิบ ปีแห่งแรงบันดาลใจในการเติบโตของผู้หญิงแบบฉบับแบรนด์ โดยโมโมเอะ มาซุโอะ Founder and Creative Director จัดแฟชั่นโชว์ครั้งใหญ่เปิดคอลเลกชัน Autumn Winter สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้ชื่อ Lost in the Museum เนรมิตรันเวย์ถ่ายทอดเรื่องราวณราชาเป็นแบงคอก โดยมีนักแสดงและนางแบบแถวหน้ามาร่วมเดินแบบมากมาย อาทิ มิ้นต์ชาลิดา มิ้นท์รัญชน์รวี แชมมี่คาเวล เจนนี่ยีน่า กวางวันปิยะ น้ำตาลชลิตา ชิปปี้ซิริน มารีเบอร์เนอร์ แนทอนิพร แพรว แพรวนิช โมจิรัชยา นอกจากนี้ยังมีนักแสดงและเหล่าเซเลบริตี้คนดังมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
ได้เลยเอ่อก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มานะคะเอ่อการเดินทางแบบตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะคะก็เป็น journey ที่ ถือว่าเป็นแบบเอ่อ up and down เยอะมากๆนะคะแล้วก็เจออุปสรรคเยอะมากแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้ด้วย support ของแบบทั้งดาราเองลูกค้าสื่อแล้วก็ทีมที่ดีของทางแบรนด์ Silhouette นะคะยังไงก็เอ่อจะมีปีต่อๆไปเรื่อยๆค่ะทุกคนขอให้ตาม support กันแบบนี้ตลอดไปนะคะจะได้มีปีที่ สิบห้า ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับแบรนด์นะคะก็คือยึดมั่นในสโลแกนของเราคือ สาม คำก็คือ sophisticated นะคะ smart แล้วก็เอ่อ genuine นะคะคือ สาม คำเนี้ยจะเป็นทั้งทุกอย่างเลยเมื่อแบบนึกถึง Silhouette ก็คือเราอะ service ด้วยความจริงใจคือ genuine นะคะแล้วก็ smart ก็คือดีไซน์ของเราอะจะเท่แล้วก็ timeless สุดๆนะคะแล้วก็ sophisticated คือผู้หญิง Silhouette อะค่ะจะมีความน่าค้นหาจะมีความแบบลึกลับคือสวยแบบมีอะไรนะคะค่ะคอนเซปต์วันนี้ค่ะจะเป็น collection เอ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสี่ นะคะซึ่งที่ launch วันนี้ที่นี่นะคะเพราะว่า inspiration มาจากที่ฝรั่งเศสค่ะ location ที่นี่ก็คือเลือกแล้วว่าเหมือนที่แบบจินตนาการไว้เหมือนที่สถานที่ที่โม inspire มานะคะก็คือ Tuileries Garden
ก็ต้องก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับพี่โมด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้ใส่เสื้อผ้าอยู่หลายครั้ง ก็ถือว่าเป็นเสื้อผ้าที่ดีไซน์สวย แต่ที่สำคัญคือ cutting ค่ะ cutting สวย แล้วก็ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจทำให้เป็นทำทำให้เราได้ออกมาในหลายลุคได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ใส่บ่อยๆก็จะเป็นพวกสูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเพราะว่า cutting สวยมากๆสูทมันเป็นอะไรที่ มินว่า cutting ดีต้องดีอ่ะมันถึงจะดูเนี้ยบ แล้วก็ด้วยตัวเดรสก็น่ารักหวานละมุนส่วนมากก็จะเป็นแบบ ปักดอกอะไรเขาเรียกนะลูกไม้มี detail อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบมี detail
ก็ชอบมาก ๆ ค่ะ ย อย่างแรกมิ้นก็อยากแสดงความยินดีด้วยเหมือนกันนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
แล้วก็คือแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ชุดชุดหนึ่งสามารถแบบเซกซีได้ เท่ได้ แล้วก็หวานได้ในตัวเดียว
ค่ะคือสำหรับโมนะคะผู้หญิงทุกคนคือไม่ต้องเป็นแบบไหนเลยเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มั่นใจทุกคนใส่ Silhouette ได้แล้วก็สวยในแบบของตัวเองค่ะของโมจะเป็นการท่องเที่ยวค่ะแล้วก็จากประสบการณ์ที่แบบไปเจอไปเห็นมาค่ะซึ่งจะแบบค่อนข้าง personal แต่ออกมาให้เข้าใจง่ายค่ะคือเราอะจะไม่ไม่ได้ตาม trend คือของโมนะเนื่องจากว่าเรา concept timeless ใช่ไหมคะหยิบจับเมื่อไหร่อีกสิบปีข้างหน้าก็ใส่ชุดนี้ได้ก็คือไม่มีวันเอาด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แต่สาวไทยก็ชอบหวานนิดนึง แต่ว่าต้องเซ็กซี่ ตัวไหนแบบมีกิมมิกนิดนึงจะขายดีมาก เอ่อ นึกถึงว่าเราก็ต้องยอมเสี่ยง แล้วก็ฟังลูกค้า แต่โมก็จะฟังลูกค้าเสมอนะคะ เพื่อปรับปรุงพัฒนาเรื่อยๆค่ะ feedback จากลูกค้าคือแบบดีตลอดเลย อันนี้แบบ ไม่อยากอวยตัวเองเลยนะ แต่ว่าก็คือมีแต่ feedback ดีๆ ส่วน feedback ที่แบบอยากให้เราปรับปรุงพัฒนาตรงไหนเราก็จะทำทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โมว่าด้วยทรง Silhouette คือตรงตัวของแบรนด์นะคะ แบรนด์คือ Silhouette แปลว่าแบบเอ่อทรวดทรงของเสื้อผ้าที่มัน มันเป็น Silhouette ที่เหมาะกับทุกคน แล้วก็ timeless ค่ะ เอ่อ ก็ฝากคนเก่านะคะ ขอบคุณมาก <laughs> อันนี้แบบขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วจัดงานวันนี้เพื่อขอบคุณ เพื่อได้พบปะ เพื่อได้เจอกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใหม่ๆที่สนใจนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Silhouette We Wear Silhouette นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ